ตา ขันหมากเบ่งงามสภา เอาพันกรถวายอาสน์บูชา ซาเฮาซาสามดวงยอดแก้ว ถวายแล้วถวายอาสน์บูชา เอาซา เชิญครับ เชิญท่านดอกเตอร์ครับ เอา ว่าไปเรื่อยเด้อ แม่ออกเด้อ นะโม นะไม พระไตรปิฎก ยกขึ้นมาเทศนาธรรม ฟังลำมหาชาติ ขันหมากเบ่งงามสะพาด เอาพันกรถวายอาสน์บูชา ยกขึ้นมาเทศนาธรรม ฟังลำมหาชาติ ขันหมากเบ่งงามสะพา เอาพันกรถวายอาสน์บูชา ซาเฮาซาสามดวงยอดแก้ว ถวายแล้วถวายอาสน์บูชา เอา
เอาซาดังๆ ให้ด้วย แม่ออกก็เว้าดังๆ
ยกขึ้นมาเทศนาธรรม ฟังลำมหาชาติ ขันหมากเบ่งงามสะพา เอาพันกรถวายอาสน์บูชา ซาเฮาซาสามดวงยอดแก้ว ถวายแล้วถวายอาสน์บูชา เอาซา สามดวงยอดแก้ว ถวายแล้วถวายอาสน์บูชา เอาซา นะโม นะไม พระไตรปิฎก ยกขึ้นมาเทศนาธรรม ฟังลำมหาชาติ ขันหมากเบ่งงามสะพา เอาพันกรถวายอาสน์บูชา ซาเฮาซาสามดวงยอดแก้ ว ถวายแล้ว ถวายอาสา เอาสา
รอบสองแล้วนี่รอบสุดท้ายเด้อพี่น้อง เดี๋ยวเราถ่าหางแถวจักหน่อย รอบสุดท้ายแล้ว เชิญเลยครับ เชิญเลย เอารอบสุดท้ายเด้อ ไม่ออกเข้า นะโม นะไม พระไตรปิฎก ยกขึ้นมาเทศนาธรรม ฟังลำมหากาพย์ ขันหมากเบ่งงามสภา เอาพันกรถวายอาจบูชา ตาเฮาตาตามดวงยอดแก้ว ถวายแล้วถวายอาจบูชา เอาสา
รอบนี้ใส่ไปผู้ละสองก้อน ผู้มีกะเทให้เขาเจ้าแน่ คุณแม่หูแหล่
นะโม นะไม พระไตรปิฎก ยกขึ้นมาเทศนาธรรม ฟังลำมหากา ขันหมากเบ่งงามสภา เอาพันกรถวายอาจบูชา ตาเฮาตาตามดวงยอดแก้ว ถวายแล้วถวายอา
บัดนี้จะได้เข้าศาลา ต่อเฮ็ดพิธีทางศาสนาต่อเนาะ เอา ปฏิภาว่าไม่ออก ผู้ลางคนยังบ่จบรอบ นะโม นะไม พระไตรปิฎก ยกขึ้นมาเทศนาธรรม ฟังลำมหากาพย์ สภา เอาพันกรถวายอาจบูชา